ใส่หูฟังเพื่ออรรถรสในการฟังและอย่าลืมเปิดเต็มจอกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Don't Scream ครับผมหรือว่าแปลเป็นไทยอย่ากรีดร้องนั่นเองนะครับผมคือถ้าเรากรีดร้องเนี่ยดูเห็นปะนี่ครับผมคือถ้าเราพูดอะแล้วมันเกินขีดนี้อะเราก็จะตายในทันทีอะผมก็เลยปรับไว้สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้พอพูดกับท่านผู้ชมได้ท่านเองโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเหมือนตอนนี้เราจะอยู่กันในป่าลึกนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เวลานับถอยหลังครับผม สิบแปด นาที ซึ่งถ้าเราหยุดเดินเนี่ย เห็นปะ เวลามันจะไม่เดินเว้ย แม่งกันเราโกงทุกคน โอเค เหมือนเราจะเจอกับคนครับผม เอ่อ ไม่ทราบว่าตายหรือยัง อุ้ย เหมือนจะยังไม่ตาย แต่เหมือนเขาจะถูกอะไรปักเอาไว้เนี่ย ถูกมีดปักเอาไว้ครับผมเหมือนเราจะช่วยเขาไม่ได้นะครับทุกคน เอาเป็นว่าเราไปทางนี้กันดีกว่านะ เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่นั่ง อุ้ยทุกคน เห็นไหม น่าจะเป็นซากอะไรบางอย่างครับผม ผมว่าอาจจะเป็นเครื่องบินตกนะครับทุกคน โอเคเนี่ยเราไป ฮะ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องกันเหรอเอ่อ ผมว่าป่านี้มันชักจะไม่ปกติแล้วครับทุกคน หวังว่าเราจะรอดไปได้นะ มาแล้วผมผ่านไปแล้วหนึ่งนาที ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรยากเลยนะเนี่ย เอ่อ ระหว่างทางก็มีเก้าอี้เต็มไปหมดเลย ตรงนั้นเหมือนจะมีตู้กดน้ำหรือเปล่าใช่ปะ ว่าแต่มันมาอยู่ในป่าได้ยังไงก่อน เฮ้ย ทุกคน เหมือนว่ามันจะไม่ใช่เหตุแบบว่าเครื่องบินตกธรรมดาแล้วนะ ทำไมถึงมีศพถูกแขวนอยู่กัน แม่งเอ้ย เริ่มแปลกๆแล้ว โอเค เรามาสำรวจเครื่องบินกันดีกว่า โอ้โห เละมากเลยนะเนี่ย เหมือนผมจะได้ยินเสียงคลื่นวิทยุครับผม น่าจะมาจากในนี้นะครับทุกคน อุ๊ย นี่ไง เหมือนเป็นคลิปเสียงที่ถูกอัดบนเครื่องบินนะ อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเครื่องบินตกนั่นเองนะครับทุกคน โอ้ เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาดี พูดแค่นี้เนี่ยนะ โว้คำเดียวแม่งพากูตายเลยทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะเจอกับ คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนอาคารครับทุกคน เราลองไปสำรวจกันดูดีกว่า อาจจะมีใครอยู่ในนี้ก็ได้นะ ว่าแต่ในป่าแบบนี้มัน มันมีอาคารอยู่ได้ไงวะทุกคน อุ๊ย กระตุกโหลดผีหรือเปล่า เอ่อ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นร้านสะดวกซื้อครับทุกคน โอ้โห ทุกคน เอาเลี้ยว เอาเลี้ยว มันเล่นงานแล้ว มีศพแขวนเต็มเลย โอ้โห หวังว่าร้านนี้จะไม่ ใจเย็นนะ ไหนขอสำรวจดูหน่อย ตรงนี้เปิดได้ครับผม เหมือนเป็นเสียงเตือนภัยอะไรบางอย่างนะทุกคน แถวนี้จะมีอะไรหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม เกือบแล้ว เกือบแล้ว ใจแข็ง <laughs> ตลกเยอะไม่ได้แม่ง เดี๋ยวเสียงดังเกิน เอ้า ทำไมประตูปิดอ่ะ โอเค งั้นในเมื่อไม่มีอะไรขอกลับเลยแล้วกัน ตอนนี้เหลืออีก สิบห้า นาทีครับผม เสียง นึกว่าจะมีอะไร ผมว่าเราน่าจะหมดธุระกับที่นี่แล้วนะ ไปกันต่อดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมเริ่มพูดไม่ค่อยออกแล้วครับผม ของจริงมันกำลังจะมาแล้ว ทุกคน เปิดเต็มจอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กวางวิ่งตัด โอ้โห แม่งเอ้ย ค่อยๆเดินก็ได้เพื่อน เราลงไปดีกว่าครับผม โอเค ทำไมตอนนี้มันเงียบๆวะทุกคน ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง โอ้โห กรีด กรีดร้องแบบโคตรโหยหวนนะทุกคน น่าจะเฮี้ยนจริงว่ะ ขยันวิ่งเหลือเกิน แม่งเอ้ย มุกเดิมๆ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างหน้ามันจะมีตัวอะไรรอเราอยู่ เอาเป็นว่าตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบสอง นาที ไม่ใช่ดิ ตอนนี้เหลือเวลาอีก สิบสอง นาทีเท่านั้นครับผม มองไปด้านหน้า อ๋อ อีกาล่วงลงมาเหรอ อยู่ๆอีกาก็ตกลงมาครับทุกคน ขอมองรอบๆสักนิดนึงแล้วกัน มันให้ฟีลแบบว่าเหมือนเรามายืนอยู่ในจุดนั้นเองเลยอะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะ ไฟฉาย อย่าบอกนะว่ามีผู้รอดชีวิต ไปดูสิ นี่คุณ เดี๋ยวก่อน รอด้วย เหมือนจะมีผู้รอดชีวิตเหมือนกับเรานะครับทุกคน แต่เหมือนมันจะวิ่งหนีเรานะเนี่ย อย่าเพิ่งไป ใจเย็นดิ อุ๊ย เหมือนแสงจะหายไปแล้วครับทุกคน เสียงอะไรวะ โอเคครับทุกคน เราจะไม่กรีด อุ้ย เหมือนนี่จะเป็นเรือหรือเปล่าทุกคนใช่ไหม เรือมันอยู่บนไอ้นี่ได้ไงเนี่ย บนภูเขาได้ไงเนี่ย ไม่เชื่อ อย่านะ อย่ามาโผล่ด้านหน้ากูนะ ใครกรีดวะ เราคุยกันได้นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเท้าใคร เหมือนไม่ได้มีแค่เสียงเท้าเรา มืดอีกแล้วจอดำ โผล่มาแค่เสียงแม่งทำอะไรไม่ได้หรอก ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ ซากเรือเหมือนเดิมครับผม ผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วหรือเปล่า อีก เก้านาที เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับทุกคน เอ๊ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เรากลับมาอยู่กันในป่าอีกแล้วครับทุกคน เชี่ย ถ้าเป็นคนที่กลัวแมงมุมอ่ะ ผมว่าหนักเลยนะอันเนี้ย แต่โชคดีที่ผมไม่กลัวแมงมุมนะ โอเค โอเค ไปไปไป เอาแล้ว แม่งเริ่ม ฮะ แม่งเริ่มกระซิบข้างหูแล้วไง อุ๊ย อุ๊ย เชี่ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว มันก็แค่เกมเว้ย มันก็แค่เกม ใจเย็นเว้ย ปลอบใจตัวเองแป๊บนึง ใจเย็นๆ มันก็แค่เกม ทำไมมีเสียงประตูอยู่แถวนี้ อุ้ย แม่งเดินมามองหน้า โอเคครับทุกคนเหลือเวลาอีกหกนาที สู้ๆเว้ย อ้าว อยู่ๆก็โดนจับวาร์ปซะงั้น มันวาร์ปมาเล่นแน่เลยวะทุกคน มาดิ มาดิ พร้อมรับแรงกระแทกบอกเลย ดูเต็มจอนะครับทุกคน ใครกรีด อ้าว จอดำ เอ๊ะ เหมือนเป็นเงาคนกำลัง อ้าว อยู่ๆก็มีเงาโผล่มาครับผม ฮะ คนคลานมาหาเรา เอาดีผมว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเว้ย เหลือห้านาทีแล้วเนี่ยทุกคน ไปครับผม ฝ่าต้นไม้กันไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาจะหมด อย่าเพิ่งวางใจ โอ้ย ใบไม้เยอะเกินนั่นเนี่ย สี่นาทีครับผม น่าจะ โอ้ เบาเบา ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวแม่งก็หลอกผมทีเดียวแบบชุดใหญ่แน่เลย กูว่ากูโดนแน่เลยว่ะทุกคน เสียงเด็กร้องเหรอ มาครับผม สี่นาที เอ๊ะ โคตรเงียบเลย เอาจริง จะหมดเวลาแล้วนะเนี่ย คือจะไม่หลอกกันเหรอ มาเถอะ จะอะไรก็มาเถอะเนี่ย ฮะ อ้าวสวัสดีครับ มาแค่เนี้ยถามจริง บินขึ้นแล้วก็กรีดร้องคิดว่ามันจะกลัวเหรอวะ ขอหนักๆเลย สามนาทีสุดท้าย โอ้ผมว่าชิลละ ไปกันต่อครับผม ฮะ อะไรกัดหัวเมื่อกี้ เชี่ย ดอกนี้ใช้ได้ ดอกนี้ใช้ได้ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับผม มา เต็มเต็มหน้า บอกแค่นั้นแหละ เต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ มันเริ่มแล้ว มันเริ่มเอาจริงแล้ว โอ้โห โอ้ มันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอะทุกคน พอใกล้หมดแม่งเริ่ม แม่งเริ่มจะเล่นหนักแล้ว ตอนแรกๆแม่งไม่เล่น ใกล้แล้วครับผม แมงมุม โอ้โห ยาย ทำไมยายต้องมาหลอกผมด้วยเนี่ย หนึ่งนาทีครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ผมว่าเกมนี้ก็ชิลดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจะมีเงา พุ่งเข้าหน้ามาหนึ่งที สามสิบวิ มา กำเมาส์กับคีย์บอร์ดให้แน่น เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย ตอนนี้ผมจ้องจอแบบจ้องจริงๆอ่ะ อีกแค่สิบวิครับผม แมงมุมอีกแล้วก็ไม่ได้กลัวแมงมุมไง โอ้ยทุกคน คนสู้ไปหนึ่งที เอา จบแล้วนี่ ทำไมไมค์มันยังขึ้นอยู่อ่ะ เช้าแล้วครับทุกคน ผมรู้สึกถึงความปลอดภัยหรือเปล่าวะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ไมค์ไมค์หนึ่งสองสามสี่ test test ทดสอบ ไมค์มันยังติดอยู่เลยทุกคน เฮ้ยเอ้ยกูว่าแม่งหลอกกูแน่เลย เฮ้ยปล่อยผมไปเถอะ ไหนไหนอะมา เอาดิจะเล่นอะไรกูก็มาดิ พอใจ ยังโอเค โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบแล้วก็ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยละกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน